เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีกรมการค้าภายในร้องปอทเอาผิดโฆษกกรมศุลกากรปมส่งออกแมสสามร้อยสามสิบตันขณะปลัดพาณิชย์ยืนยันไม่มีการอนุญาตให้ส่งออกหน้ากากอนามัยแบบสีเขียวอาจตีความประกาศคลาดเคลื่อน สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีปตท.บางจากประกาศปรับลดเบนซินแก๊สโซฮอล์หกสิบสตางค์ต่อลิตร อี แปดสิบห้า ลงสี่สิบสตางค์ต่อลิตรกลุ่มดีเซลสามสิบสตางค์ต่อลิตรมีผลพรุ่งนี้ สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีโฆษกรัฐบาลยืนยันจะมีมาตรการเข้มข้นมากขึ้นเพื่อคัดกรองให้คนเดินทางมาน้อยลงลดความเสี่ยงการแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีหอการค้าไทยหั่นเป้า จี ดี พี ปีหกสามเหลือร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง จากร้อยละ สองจุดแปด ส่งออกติดลบร้อยละหนึ่งรายได้ท่องเที่ยวลดลงร้อยละ สิบเอ็ดจุดสาม โควิดหนักภัยแล้งการเมืองฉุด ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาทีมีหนาวอัจฉริยะหอบหลักฐานให้บิ๊กปั๊ดชี้ที่ปรึกษารัฐมนตรีและกลุ่มการเมืองรัฐบาลสร้างสถานการณ์หน้ากากขาดตลาดหวังค้าเกินราคา
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup